ครับ หลังจากที่ตัวนี้นะครับ ติดบ่านะครับ ติดบ่าติดเป็นบ่าเป็นปีกนะครับ เพื่อรับแรงตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่วยยึด อีกทอดหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตามจุดที่ต้องเสริมแรงนะครับ ผมก็จะทำเป็นบ่าอย่างนี้ทุกตัวนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ แข็งแรงนะครับ ทดสอบมาแล้วนะครับ ในกรณีที่ไม่ตกรุนแรงสาหัสมากมายนะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ แล้วตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นพลาสวูดนะครับเขาเรียกว่าแผ่นพลาสวูด จะเป็นกึ่งกึ่งพลาสติกนะครับ ก็คือมันจะมี คุณสมบัติ จุดเด่นของมันคือเวลามันหักนะครับ นี่นะครับ ในกรณีที่มันหักนะครับ จะสังเกตว่ามันจะไม่มีเสี้ยน นะครับ จะไม่มีเสี้ยนมีไอ้นี่เหมือนไม้นะครับ เวลาเราไอ้นี่ก็ เอาอย่างนี้นะครับ เวลามันตกมันเกิดความเสียหายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการซ่อมนะครับ ก็คือใช้กาวร้อนนะครับ หมดแล้วนะครับ ใช้กาวร้อนนะครับ อย่างนี้นะครับ หยอดไปแค่นิดเดียวนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ มันจะละลายติดกันเลยนะครับ นี่นะครับ อยู่แล้ว นี่นะครับ แล้วก็ติดทั้งสองด้านก็ได้นะครับ ในการ ทำงานเกี่ยวกับตัวแผ่นพลาสวูดเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อยู่แล้วนะครับ คุณสมบัติของมันก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับ เวลาเราหัก โป๊ะนี่นะครับ มันจะหักเฉพาะจุดนะครับ เวลาเราตก เวลาเราไปบินตกบินชนบินอะไรนะครับ มันจะหักเฉพาะจุดที่มัน Impact จริง ๆ นะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะไม่พาตัวอื่น หักไปด้วยหรือเสียหายไปด้วยนะครับ มันจะช่วย save นะครับ ในเรื่องของ ความเสียหายของตัวลำนะครับ จะซ่อมได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น อย่างไม้อย่างนี้นะครับ มันแข็งจริงนะครับ แต่มันยืดหยุ่นได้น้อยนะครับ เวลามันหัก นี่นะครับ สังเกตนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นไม้นะครับ แล้วเวลาซ่อมถามว่าซ่อมได้ไหมซ่อมได้นะครับ แต่ว่าด้วยที่เนื้อไม้นะครับ เวลามันหัก เวลามันแตกมันจะเป็นเสี้ยนนะครับ เวลาเราจัดเข้ามุมเข้าทรง มันจะทำได้ยากนะครับ แล้วมันบางทีมันอาจจะไม่สนิทกัน100%เหมือนพลาสวูดนะครับ คือมันเป็นข้อเสียนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ คือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้ามันติดอยู่ในตัวลำนะครับ มันจะทำงานได้ยากมากนะครับ ถ้ามันเป็นเสี้ยนอย่างนี้มันจะเอาออกได้ยากนะครับ ก็คือเวลาประกอบไป ผมว่าหลายคนที่เล่นเครื่องบินก็น่าจะรู้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะอ้า มันก็จะ คือมันจะไม่สนิทกันนะครับ เวลาเราซ่อมมันจะไม่เหมือนตัวพลาสวูดนะครับ นี่นะครับ ดูรอยต่อที่ผมหยอดกาวไปนะครับ ก็แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคือข้อดีของมันนะครับ ถ้าเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ หลายคนก็อาจจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ด ฟิวเจอร์บอร์ด ข้อดีคือราคามันถูก แล้วมันไม่หักไม่แตกออกจากกันนะครับ ข้อดี แต่ข้อเสียก็คือ ด้วยที่ว่ามันจะไม่สละตัวเองออกอย่างนี้นะครับ มันอาจจะดึงส่วนต่างๆนะครับ ดึงส่วนต่างๆ ที่เราแปะไปกับโฟมอ่ะ ดึงให้มันเสียรูปหรือย่นไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะหักออกอย่างนี้เลยนะครับ เวลามันโดนกระแทกแรงๆนะครับ โป๊ะออกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเวลาจะซ่อมนะครับ มันจะไม่มีเสี้ยนนะครับ มันจะไม่มีเสี้ยนเหมือนไม้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่ามันจะค่อนข้างจะเรียบนะครับ แล้วก็มาแปะกันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย กาวร้อนอย่างนี้ แล้วก็จับไว้สักนิดนึงพอให้มัน นี่นะครับ ติดมือผมด้วย นี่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 จริง ๆ นะครับ เนี่ย นี่อยู่แล้วนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ <laughs> คือมันค่อนข้างจะซ่อมง่ายกว่าไม้นะครับ เพราะว่าไม้นี่นะครับ มันจะ <laughs> เวลามันหักเวลามันฉีกนะครับ มันจะเป็นแนวนี้นะครับ มันอาจจะ ซ่อมยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ